ชื่อมาซาโกะอาจิซากะนะครับ จำได้ไหมครับชื่อ ชื่ออะไรนะครับ อะไรนะครับชื่อ ชื่ออะไรนะ อ่าบอกจำได้ ชื่อโทโม โทโม
คุณผู้ชมครับ เช่นเคยนะครับ ทุกๆปีนะฮะสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์นะครับจะส่งสตาฟทีมงานนะฮะมาเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนที่เมืองไทย โดยเฉพาะน้องๆเยาวชนที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนั่นเองนะฮะ เป็นกิจกรรมอุราวะเรด HeartfullSoccer in Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ จากการเป็นพันธมิตรร่วมกันระหว่างสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดกับบิ๊กทีมจากเจลีกอย่างอุราวะเรดไดมอนด์ก็จะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันตลอดในระยะเวลาที่เป็น partner เป็นพันธมิตรกันนะครับ เช่นเดียวกับในซีซั่นนี้นะฮะทางอุราวะเรดไดมอนด์ก็ส่งเจ้าหน้าที่สตาฟทีมงานนะครับมาเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับน้องๆเยาวชนที่เมืองไทยเราเช่นเคยแล้วครับ และก็เป็นเหมือนทุกๆปีนะฮะที่ครั้งนี้ก็เป็น น้องๆที่อยู่ใน Soccer School ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดและก็เป็นน้องๆผู้ปกครองจากบริษัท Mitsubishi Heavy Industry นะครับก็จะมาร่วมในการเรียนรู้ศาสตร์เทคนิคฟุตบอลกับสตาฟอุราวะเรดไดมอนด์นั่นเองล่ะครับ เดี๋ยวภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมกันเลยครับ การเปิดคลินิกของสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์น่ะส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ได้เน้นในเรื่องของแท็กติกเทคนิคสักเท่าไหร่นะครับในวัยเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชผู้ฝึกสอนแล้วก็น้องๆที่เข้าร่วมคลินิกเช่นเดียวกันกับผู้ปกครองนะฮะคลินิกของทางอุราวะเรดไดมอนด์เนี่ยจะให้ความสำคัญระหว่างครอบครัวมากๆเลยล่ะครับ น่าต้องทำหลายอย่างเพราะว่าซ้อมก็เก็บเก็บเมื่อวานหลอกไว้แล้ว นะผู้ปกครองก็จะลงมาทำกิจกรรม Activity ร่วมกับน้องๆเยาวชนที่มาร่วมคลินิกของอุราวะเรดไดมอนด์ในครั้งนี้ด้วยนั่นเองล่ะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆของทางสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์กับสโมสรเมืองทองที่ทำร่วมกันอีกนะฮะแฟนคลับสโมสรเมืองทองก็สามารถตามติดได้ภายในเพจของ สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ช่องทางสื่อโซเชียล Official ต่างๆของสโมสรเมืองทองของเรานั่นเองล่ะครับ